สวัสดีครับ ครัวง่ายๆกับนายต้นนะครับ วันนี้ผมมีเมนูข้าวผัดกุนเชียงมาฝากเพื่อนๆกันครับ รับรองว่าสูตรนี้ไม่ติดกระทะแน่นอนครับ วิธีทำจะเป็นยังไง ใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเรามาปรุงข้าวของเรากันก่อนเลยครับ ข้าวสวย สามร้อย กรัมครับ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชาครับ เกลือ ครึ่งช้อนชาครับ พริกไทยขาวป่นตามชอบได้เลยครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย สองช้อนชาครับ ส่วนกุนเชียงก็หั่นแบบที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับ อย่างผมชอบให้ดูชิ้นใหญ่หน่อย ก็จะหั่นเฉียงๆแบบนี้นะครับเสร็จแล้วมาเตรียมกระทะผัดกันเลยดีกว่าครับ อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ ผมไม่ได้ใช้น้ำมันผัดเยอะขนาดนี้หรอกครับ แต่ที่เห็นผมใช้น้ำมันเยอะขนาดนี้ ผมเอาน้ำมันมาเคลือบกระทะของเราไว้ครับ เวลาที่เราเอาข้าวลงไปผัด ข้าวของเราจะได้ไม่ติดกระทะครับ ไฟที่ใช้ผัดผมจะใช้เป็นไฟกลางนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็เทเก็บไว้แบบนี้นะครับ เหลือไว้ผัดประมาณนี้ก็พอแล้วครับมาใส่เครื่องกันเลยดีกว่าครับ กระเทียมจีนสับ ห้า เม็ดครับ คั่วให้หอมนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยไข่ไก่ สองฟองครับรอให้ไข่ของเราเซตตัวก่อนนะครับ แล้วค่อยขยี้ออกมาเป็นชิ้นๆ เวลาที่เราเอาไปผัดจะได้ดูเป็นชิ้นน่าทานครับตามด้วยแครอท แล้วก็กุนเชียงที่หั่นเตรียมไว้ครับพอกุนเชียงของเราเริ่มไหม้หน่อยๆ ก็ใส่ข้าวของเราที่เตรียมไว้ลงไปได้เลยพอผัดเข้ากันดีแล้วก็ใส่มะเขือเทศของเราลงไปครับ ตามด้วยหอมซอยครับ ผัดให้แห้งๆ ไหม้หน่อยๆ พอให้มีกลิ่นหอม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วครับ ข้าวผัดกุนเชียงของเรา และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ